ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ วิถีไทยใช่เลยกับหมิวเยาวลักษณ์โบราณมูลคนดีคนเดิม จะพาไปเพิ่มความเฮง ความปัง และเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตนเอง ครอบครัว รวมถึงคนที่เรารัก ที่วัดทิพยวารีวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ
ตอนนี้นะคะหมิวก็อยู่กับอาจารย์คฑาอาจารย์คะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะสามารถเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้ยังไงบ้างคะ
อันแรกก่อนเลยง่ายที่สุดเลย มีวิธีการไม่ยาก เสริมสิริมงคลแรกก่อนก็คือไหว้พระสวดมนต์
อ่า
ไปรับพลังงานบวกดีๆในสถานที่อันเป็นสิริมงคลอ่าอันที่สอง อวยพรให้กับ ตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
คนที่เรารักอวยพรให้ใครก็ได้
คนที่เรารักใช่อันที่สามทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเราคนรอบข้างแล้วก็ให้กับชีวิตของเราเพื่อความเป็นมงคล
ค่ะ
เห็นไหม
สามารถทำได้ง่ายเลยเนาะ
เช่นทำบุญทำทานทำให้ตัวเองทำให้ญาติพี่น้องได้ไหมโอ้สบายมากอันที่สี่
ค่ะ ได้
ไปเที่ยว
ค่ะ
ไปเที่ยวนี่ไปรับพลังชีวิตดีๆ ไปทะเลเรารู้สึกเป็นไง
สดชื่น
สดชื่นไปภูเขาเป็นไง
รู้สึกมีกำลังมีแรงสดชื่นได้รับอากาศบริสุทธิ์
เอ อเพราะฉะนั้น ไปรับพลังงานดีๆจากธรรมชาติเข้ามาให้กับชีวิตของเราดีไหม
ค่ะ
อยากมีชีวิตดีตลอดปีหนึ่งคิดดีสองพูดดีสามทำดีชีวิตดีแน่นอนง่ายไหม
ค่ะ ใช่
แต่วันนี้
ทำง่าย
พาหมิวและคุณผู้ชมทุกท่านมารับพลังงานบวกแบบจัดเต็ม
ๆค่ะ
ที่นี่
วัดทิพยวารีวิหาร
ถูกต้องวัดทิพยวารีวิหารนี้
ค่ะ
เป็นที่ประทับขององค์เจ้าพ่อมังกรเขียวแชร์เหล่งเอียะซึ่งปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ก้านฟ้าจัดเป็นก้านฟ้าธาตุไฟ กิ่งดินธาตุไม้จัดเป็นปีมะเสงธาตุไม้
ค่ะ
ก็คือเจ้าพ่อมังกรเขียวเพราะฉะนั้นใครที่ เพื่อความสบายใจก็มาขอความเมตตาจากองค์เจ้าพ่อมังกรเขียวให้ประสบความสุขความสำเร็จมีการค้าที่ดีมีความราบรื่นมีกัลยาณมิตรโดยเฉพาะหลายคนต้องถามอยู่แล้วเดี๋ยวมิวต้องถามแล้ว ใครเกิดปีชงคะอ่าปีชงก็คือปีกุล
ปีชง <chuckles> ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นทุกรอบ เพราะถ้าเป็นปีกุลธาตุที่มันเข้ากันกับไฟกับไม้
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเป็นปีกุลที่ไม่เข้ากัน เช่นเป็นปีกุลธาตุดิน สองพันห้าร้อยสอง ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพซะหน่อยหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันเป็นการแค่เตือนเรา ว่า สามสี่ ปีก็จะเวียนมาชงบ้างเฮ่งบ้างผัวบ้างเนี่ย
อา ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ให้ดำเนินชีวิตแบบ
มีสติ
เขาเรียกว่ามีสติอย่าหลง
ค่ะ
อย่าไปทำโดยประมาท ทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเอกสารสัญญาเข้าใจยัง
ค่ะ ทุกอย่างเลยอย่าประมาททุกอย่าง
ทุกอย่างเพราะมันเป็นเรื่องง่ายๆทำเพื่อความสบายใจ สอง เวลาเราเข้าวัด เราได้อะไรได้ฟังพระธรรมคำสอน สาม เราได้ทำนุบำรุงพระศาสนาและพระภิกษุสงฆ์ก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจ
อา ใช่ๆใช่
เห็นไหมง่ายๆไหม อย่าไปเข้าวัดด้วยความหยั่วซี่โอ้
<chuckles> หยั่วซี่คือ
หยั่วซี่ร้อนใจร้อนรถติดจังเลย
อา
คนเบียดเสียดจังเลยเบื่อจังเลย
ค่ะ
อย่างนี้ไม่เอา
อืม
เราไปเที่ยวไหนมันก็เป็นอย่างนี้งั้นเราก็เลี่ยงเลี้ยงเลี่ยงเลี้ยงแปลว่าเย็นเย็นเชงซิมแปลว่าสบายใจ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นหมิวพร้อมยัง
ต้องเหลี่ยงเลี้ยง โอเคพร้อมค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมไหม ไปไหว้เทพมังกรเขียวกันก่อนเลย อ่า นี่เทพเจ้ามังกรเขียวเนี่ยนะฮะมีประวัติยาวนานมาก เพราะว่าตั้งแต่แต้จิ๋วถึงฮกเกี้ยนนะครับ ก็จะเรียกนับถือองค์เทพเจ้ามังกรเขียวนะฮะช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ย
ค่ะ
สมัยโบราณเนี่ยมีคนเล่าว่าก็จะมีงูไหลมาตามน้ำนะฮะริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็งูก็จะขึ้นมาเนี่ยก็มาไข่บ้างมาอาศัยอยู่ในศาลเจ้า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำร้ายผู้คน
ค่ะ
ผู้คนก็เอาไข่อะไปไหว้
ไข่ไปไหว้งู
อ่าก็ไปขอพรก็ปรากฏว่าสำเร็จ
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เลยทำไมมาอธิษฐานจิตแล้วก็มาขอพร
ค่ะ
พอเขาย้ายมาอยู่ พอชาวทะเลเขามาอยู่เมืองไทย เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ก็อัญเชิญองค์เทพเจ้ามังกรเขียวมาด้วย
ค่ะ
เฉพาะเทพเจ้ามังกรเขียวกับเจ้าพ่อเสือเท่านั้น
ค่ะ
ที่อาจจะถวายไข่
อะฮะ
กับเนื้อหมูแต่ถ้าเทพองค์อื่นปกติแล้วจะถวายเจ
ค่ะ อา
ใช่ไหมซึ่งที่ประเทศไทยนี่วัดทิพยวารีนี่ถือเป็น
ค่ะ
original ขององค์เทพมังกรเขียว
อา
คือจะเรียกว่าเป็นที่แรกๆเลยก็ได้นะฮะก็มาขอพรเรื่องการค้า
อา การค้า
ธุรกิจการค้าให้รุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็น
ค่ะ
เรื่องของครอบครัวให้มีความสุขสงบ
ค่ะ อา
เรื่องการเดินทางให้ราบรื่นปลอดภัยดีไหมเรียกว่าขอได้แทบจะทุกเรื่องนะฮะ
ราบรื่น อา อาครอบคลุม
ครอบคลุมนะฮะสำหรับองค์นี้แต่ว่าที่วัดทิพยวารีเนี่ยเรามีองค์ไทสวยเอียะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะองค์นี้นะครับ
อา
ซึ่งใครที่ล่วงเกินไทสวยก็ปีมะเสง
ค่ะ
ปีกุลปีเสือปีขานปีวอกปีลิง
ค่ะ อา
สี่ปีนี้ก็มาฝากดวงชะตากับไทสวยโดยการปัดตัว
อา
พอปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอากระดาษมาวางไว้ในนี้นี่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  อีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
ต้องไหว้ปกติอาจารย์ต้องพาหมิวไปนะกับ เอช เค ที บี องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวฮ่องกง
ค่ะ ค่ะ
ไปวัดปักไต
เดี๋ยวไปด้วย
ไปฮ่องกงไปป่ะไปนะ
<chuckles> ไป
ไปวัดปักไต
ค่ะ
วัดปักไตก็คือเทพเจ้าดาวเหนือ เราก็จะมาอธิษฐานจิตขอพรเทพพระเจ้าดาวเหนือเรียกว่าเทพเปลี่ยนดวง
อา ค่ะ
พลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันสิบสองเดือนสี่ฤดูหนึ่งปีและตลอดไปอันนี้ก็คือเป็นคำพูดนะฮะ
อา
อ่าของสี่ฤดูสี่กังหันก็คือสี่ฤดูมีแต่ความราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยร่มเย็น
ค่ะ ค่ะ อา
สุขภาพแข็งแรงก็ครบถ้วน
อันนี้อันนี้หมิวสามารถปัดได้เลยไหมคะอาจารย์
ปัดได้เลย
ต้องอธิษฐานก่อนไหม?
ก็เราก็อธิษฐานขอต่อองค์เทพก่อน
อา ค่ะ
แล้วเราค่อยมาปัดเดี๋ยว
อธิษฐานทั่วไปกว้าง ๆ หรือว่าแบบพุ่งเป้าเจาะจงเลย
พุ่งเป้าไปเลยสมมุติอ่ะ
อา
อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเรามีโรคอย่างอาจารย์คทานี่จะมีโรคนิดนึงเกี่ยวกับเบลพาซีอาจารย์เป็น
ค่ะ
อัมพาตครึ่งหน้า
อ๋อ
อาจารย์ก็มาอธิษฐานจิตขอพรว่าขอให้อาจารย์หายเร็วเป็นปกติ
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นก็ขอให้ดี
ค่ะ อืม
แล้วก็พลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยคือเฉพาะเจาะจงไปได้เลยเข้าใจยัง
เออ โอเค
หรือ อ่าคนนี้คนนั้นหรือแม้ตอนนี้เรากำลังอยากจะแบบรู้สึกดวงไม่ดีเลยอยากจะพลิกดวงให้ดีอันนี้เป็นความเชื่อแต่จริงๆแล้วเกิดจากอะไรรู้ไหมพอเราคิดว่าเราจะได้งานเราตกงานเราคิดว่าเราจะได้งาน
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็พลิก เราก็คิดถึงภาพว่าเราได้งานทำนะมีงานมันก็เป็นแรงดึงดูดจะช้าจะเร็วก็ได้มาเข้าใจยัง
ค่ะ กฎของแรงดึงดูด
อ่ะจัดการเลยมิวจัดการเลย เวียนเทียนนะครับ ให้เขาไปเวียนกันเลยเออเวียน
รอบ ๆ หมุนช้า ๆ แล้วก็ให้หมุนวนขวานะคะ
เทพเจ้าไฉสิงเอียะขอพรได้ทุกปีนักษัตริย์และทุกราศีสวดโอมชัมพาลาจาเลนไนเยโซฮานะครับ อธิษฐานจิตขอบารมีองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ เรียกว่าประทานเงินทองให้กับเรานะส่วนองค์ต่อไปปีนี้
ค่ะ
ปีชวด
ค่ะ
ปีชวดมีดาวสำคัญเขาเรียกว่าบุญเชียงตีกุง ถือว่าเป็นปีเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของ งานวิชาการการเรียนการสอบการแข่งขันการศึกษานะฮะก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ต่อไป ปีฉลูไหว้เฮี้ยงเทียงเสี่ยงตีกับตัวเหล่าเอียะนะครับเพราะปีฉลูปีนี้จะเด่นในเรื่องธุรกิจการค้า
ค่ะ
ปีขานเป็นดวงไห่เห็นไหมให้ก็คือเฮ่งผัวไห่ ต้องระวังเรื่องดวงเฮ่งกับดวงไห่เห็นไหมฮะต้องระวังถูกเบียดเบียน
ให้ร้าย
ถูกให้ร้ายอันนี้ก็มีดาวสำคัญเรียกว่าดาวเจี้ยงเจียงแชร์ก็คือขุนพล ขุนพลไหว้ใครก็ไหว้องค์กวนอู
เออ
อ่าถ้าบ้านเราแบบไทยๆหน่อยก็สมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตาก
ค่ะ อา พระเจ้าตากใช่
คือที่ที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นนักรบ
ค่ะ นักรบอา
อ่านะฮะปีเถาะก็ไหว้ไฉสิงนะฮะปีมะโรงก็ไหว้หัวท้อต้องระวังเรื่องสุขภาพนะฮะส่วนปีมะเมียเนี่ยนะก็คือไหว้เสาฟ้าดินที่ตีแปรบ่อส่วนปีมะเสงก็ไหว้องค์ไท้สวยแล้วก็เทพเจ้ามังกรเขียวนะฮะปีมะแม่ไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมเพราะว่ามีดาวสำคัญเรียกว่าดาวไทอิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงเด่นกว่าผู้ชายหน่อยหนึ่ง ปีวอกเป็นปีผัวกับปีเฮ่งเห็นไหมฮะต้องระวังเรื่องของเสียทรัพย์นิดหน่อย
ค่ะ
แต่ก็ไม่ต้องกังวล
อา
ก็ก็ใช้เงินอย่างระวัง
อา
แล้วก็ไปไหว้องค์ เทียนโฮเซียบ้อหรือเจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ
ส่วนปีละกามีดาวสำคัญฮกแชร์เฮงยืนหนึ่งในเรื่องโชคลาภการเงินนะ แล้วก็ปีจอไหว้แปะกงเจ้าที่นะฮะแล้วก็ไหว้เทพสามตาซามักเอี่ยเจียงนะครับส่วนปีกุลปีนี้ดวงดวงชง
เลิศ <chuckles> อะฮะ ค่ะ
ปะทะนิดหน่อยก็ไหว้แชร์เล้งไหว้ไทยสวยเอียะนะครับอันนี้ก็สบายสบาย
ค่ะ
ส่วนวัดทิพยวารีจะมีเทพอยู่สององค์ที่สำคัญ
ค่ะ
องค์นี้เรียกว่าเทพสามตา คนมักจะมาขอพรในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความความขัดแย้งต่างๆจะถูกแก้ไขไปได้เลย
ค่ะ
นะฮะองค์นี้นะครับเทพสามตาเรียกว่าซามักเอี่ยเจียงขอพรสำเร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะนำตุ๊กตาสุนัขตุ๊กตาหมาน้องหมามาถวายเพราะมีบริวารเป็นหมาใช่ส่วนอีกองค์หนึ่งหมิวมียังความรักมีแล้วอยากให้มีความสุข
เหมือนเหมือนอย่างงี้ใช่ไหมคะที่อยู่ด้านหน้า ค่ะ
แบบว่าเถียง
อย่าเถียง
เราเออ เราไม่ให้เถียงเรา
เราถูกเสมอ
ให้เราแบบรักกันมีความสุข
<chuckles> ค่ะ
แม้ว่าเราจะกรี๊ดเก่งก็ตามไม่ได้นะหมิว
<laughs> อ้าว
ก็มี
ข้างๆข้
ครึ่งครึ่งคือต้องถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างกว้างไกลได้ไหม
ครึ่งอ่าครึ่งครึ่งอ่าใช่ครึ่งครึ่งกัน ใช่ค่ะใช่
ก็ไหว้เทพปรองดองขอพรให้ความรักมีความสุขใครไม่มีคู่ขอให้มีคู่ใครมีคู่แล้วขอให้รักกันมั่นคงยั่งยืน
มีความสุขชีวิตคู่ราบรื่น
อ่ะ อีกองค์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็มาไหว้
ค่ะ
ตีบ่อเนี้ยนะฮะหรือว่าพระแม่ธรณีจะขายจะซื้อได้เลยนะเรียกว่ามาวัดทิพยวารีนี่มาครบจบในที่เดียว
ถ้าอยากขาย ใช่ไหม อ่า ค่ะ ครบ มาที่เดียวได้ครบทุกอย่าง
อ่า ถูกต้อง
ถ้าอยากมีลูกไหว้องค์ไหนคะ
อยากมีลูกไหว้ก่อนไหว้ทำกันบ้านก่อน <laughs> ทำกันบ้านเยอะๆดูดูข้างขึ้นข้างแรมดูวันไข่ตกด้วย
ดูข้างขึ้นข้างแรมด้วยเหรอ
อันนี้ อันนี้มันจะง่ายกว่า
อ๋อ
เข้าใจยัง
เอาไหว้ตัวเอง
เออสะกิดแฟนเยอะๆไหว้แฟนอย่าไปบ่นแฟนมากให้แฟนเขารู้สึกมีความสุขแต่งชุดนอนสวยๆได้ไหม
อ่าโอเค ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนแบบไม่ได้นอนมีลูกแน่นอน
โอ้ย โอเค
แล้วก็ ค่อยกลับมาอธิษฐานจิตขอพรนะฮะส่วนใหญ่เวลาไหว้เนี่ยเขาจะไหว้อยู่สององค์นะฮะองค์แรกก็คือเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
อีกองค์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปขอพรที่องค์หมาโจ้
อ่า
นะฮะองค์เทพผู้หญิงเทวนารี
ค่ะ ค่ะ
ขอพรให้เรามีบุตรที่ดีอย่างองค์หมาโจ้เนี่ยบุตรผู้หญิง นะฮะก็จะกตัญญู
อืม
แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือเทพมังกรเขียวหรือห้าราชาพญามังกร
ค่ะ
ก็จะขอพรในเรื่องของลูกชายอันนี้โดยโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
นะฮะแต่ก็แล้วแต่สบายๆแต่สำคัญที่สุดทำการบ้านด้วย
อันนี้สำคัญ
เราต้องอยู่เราต้องอยู่กับความเป็นจริงเราต้องอยู่กับความเป็นจริงไม่ไปสะกิดเขาแล้วมองกันเฉยๆคนไม่ใช่ประกัด
สำคัญสุดโอเค ประกาศ <laughs> อุ้ยไม่ตัวใหญ่เลย
<laughs> ตัวใหญ่ไหม
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่วัดทิพยวารีวิหาร ก็สามารถเดินทางไปที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานได้นะคะ เพราะเขาเนรมิตพื้นที่ เอ็ม Life Store Hall ชั้นหนึ่งให้เป็นวิหารเทพเจ้ามังกรเขียวอัครทิพวารี และอัญเชิญเทพเจ้ามังกรเขียวองค์จำลอง ให้สักการะเสริมสิริมงคลในวันตรุษจีนปีมะเส็ง รวมถึงกิจกรรมมงคลอีกมากมายนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระอุโบสถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะแปลกหน่อยเพราะว่าวัดทิพยวารีแต่เดิมเนี่ยมีพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ได้นำเอาพื้นที่วัดเนี่ยเขตธรณีสงฆ์เนี่ย
ค่ะ
ให้กับทางหน่วยงานราชการบ้างให้ประชาชนบ้าง
บริจาค
อ่าจะถือว่าเป็นบุญนะฮะเป็นที่ธรณีสงฆ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มาจัดการแบบนี้นะฮะก็เลยทำให้การปฏิสังขรณ์วัดใหม่ก็เป็น สองสาม ชั้นขึ้นมานะครับ
อา ค่ะ
เมื่อเราขึ้นมาด้านบนนี้นะครับเราก็จะมาที่พระอุโบสถ แล้วมาอธิษฐานจิตต่อองค์พระประธานทั้งสาม
อืม
งดงามไหม
ใช่
ทั้งสามองค์นี้เนี่ยก็คือใช่นัมโมซัมป่อฮุก
องค์พระประธานสามองค์เลย ค่ะ
นัมโมออนีทอฮุกนัมโมเสกเกียมุนีฮุกนัมโมเอียซือฮุกนัมโมเซียวใจเอี่ยงซิวเอียซือฮุก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็อธิษฐานจิตตรงนี้นะครับสำหรับนะฮะแล้วก็ด้านบนเราจะเห็นสถาปัตยกรรมที่มีความงดงามมากๆนะครับรวมไปถึงเราจะเห็นสิ่งที่สำคัญคือคานนะครับคานของวัดจีนต่างๆโดยเฉพาะวัดทิพยวารีวัดมังกรกมลาวาสเนี่ยเขาจะโชว์คาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเปลือยคานหรือโชว์คานเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งในสถาปัตยกรรมของจีนทางตอนใต้ที่นำเอาไปสร้างพระราชวังที่กรุงปักกิ่ง
อา ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละคานเนี่ยเขาจะวาดรูปอันเป็นความหมายมงคลเช่นลายเมฆลายดอกโมตัน
มังกรเนาะ ค่ะ
ลายมังกรลายดอกบัวเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ลายค้างคาวอ่าเนี่ยคือเป็น
สื่อความหมาย
สื่อความหมายของความเป็นสิริมงคล
ค่ะ เออถ้าบ้านเราก็จะไม่ให้เห็นคาน
นะครับ ถูกต้องนะฮะ
โอเคค่ะ วันนี้ได้ความรู้แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลย ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับปีนี้นะครับอาจารย์ก็ขออนุญาตอัญเชิญองค์ไท้สวยเอี๊ยะเทพเจ้าประจำปีองค์ไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและทวยเทพทั้งปวงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ปีมะเสง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก้านฟ้าธาตุไฟกิ่งดินธาตุไม้เป็นปีที่รุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขของทุกๆท่านนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้ขวดใช้ครับเฮ่งเฮ่งเฮ่งรวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เมื่อมาที่วัดทิพยวารีวิหารแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คือนี่เลยน้ำทิพย์หรือว่าน้ำมนต์ของทางวัดนะคะ เขาบอกว่าแยกมาจากบ่อน้ำทิพย์โบราณอายุกว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะคะ สำหรับใช้ผสมน้ำอาบชำระกายใจให้สะอาดไม่เศร้าหมองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ และที่นี่ค่ะเขามีความพิเศษตรงไหนรู้ไหม นี่เลยเขามีถุงพลาสติกให้ แล้วก็มีหนังยางให้ด้วยสำหรับแพ็คหรือว่าห่อน้ำมนต์น้ำทิพย์กลับบ้านนะคะ นี่เดี๋ยวทำให้ดูว่าเขาทำกันยังไง นี่นะคะ ตักมา ป๊าบ ฝากได้ นำกลับไปผสมน้ำอาบชำระร่างกาย เพื่อให้สะอาดไม่เศร้าหมองนะคะ นี่ ปิ๊ง เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิถีไทยใช่เลยกับมิวเยาวลักษณ์โบราณมูลคนดีคนเดิมก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย ลาไปพร้อมกับน้ำทิพย์